คนที่ไม่พอใจอย่างที่ออกมาชัดเจนมากคือสวนเลยเมื่อโปรดเกล้า
ครับ
ตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด แล้วเนี่ยคุณปานปี
ครับ ครับลาออกในวันเดียวกันเลย
ส่งจดหมายลาออกเลย
ครับ
เห็นบอกว่าสื่อได้จดหมายลาออกนี้ก่อนนายกอีกนายกเลยหงุดหงิดเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็เลยทำให้ภาพครม.ใหม่เนี่ยสะดุดเพราะปกติเนี่ยเวลาประกาศครม.ใหม่เนี่ยจะมีแต่ข่าวดีใช่ไหมฮะ
นะครับ ครับ อ่าและคุณปานปีก็พูดอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้วนะว่าเหตุที่ออกเพราะว่า
ใช่ครับ ครับ
ไปลดตำแหน่งเขาและเขาก็ไม่ใช่แค่ลดตำแหน่งนะคือทำงานยากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ แล้วก็คุณปาปีก็พูดด้วยว่าในการสื่อสารที่ท่านนายกเรียกไปเนี่ยวันศุกร์ก่อนที่จะมีการปรับครม.แล้วก็ประกาศเนี่ย
อ่ะ
มีปัญหาคือท่านนายกไม่ได้แจ้งแต่ท่านนายกมาบอกว่าได้พูดแล้วนะฮะ
ครับ พูดแล้วใครจะไปรู้คุยคุยกันสองคนนะคนหนึ่งบอกว่าไม่ได้แจ้งแจ้งแค่บอกว่าจะเอาคุณจักรพงศ์ออกจากรัฐมนตรีช่วยเพราะเข้าใจว่ามีการทำงานมีปัญหากันแต่ไปปูนบำเหน็จให้คุณจักรพงศ์เนี่ยเป็นว่าการ
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ขึ้นชั้นว่าการคือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกแต่ไปลดชั้น
อืม
คุณปานปี
ใช่ครับ
อ่านะนี่
นี่นะครับมีบรรยากาศลาที่กระทรวงที่เป็นข่าวมากเลยนะครับอันนี้เพราะว่าข้าราชการ
ครับ ครับ เป็นข่าวมากเพราะว่ากลายเป็นว่าข้าราชการลงมาทั้งกระทรวงอะ
ใช่ครับ
นะเป็นคนที่ราชการเลิก
บรรยากาศร้องร้องไห้เลยบางคนร้องไห้เลยนะครับ
รักนะไปดูระยะห่างที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นระหว่างคุณเศรษฐากับคุณปานปี
อ่า ครับ
นะครับมีความขัดแย้งกับคุณจักรพงศ์เพราะคุณจักรพงศ์เนี่ยและที่ขัดแย้งแล้วคุณจักรพงศ์สายตรงนายกนะ
ครับ ใช่ครับ อ่าแล้วก็มีปัญหาเมียนมาครับ
อ่ะแต่ว่าถ้าเทียบการทำงานระหว่างคุณปานเอาพูดตรงๆเลยผมไม่อ้อมค้อมระหว่างคุณจักรพงศ์กับคุณปานปีเนี่ย
อ่าคุณ ครับ
คนทั้งประเทศคนทั่วโลกรู้จักใครมาก
คุณปานปรีครับ
คุณปานปีทำงานเยอะนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ก็มีทั้งเรื่องเมียนมาเรื่อง
ครับที่มีปัญหาด้วย
ฮามาสนะฮะช่วยตัวประกัน
โอ้ อ่า
ท่านก็เดินทางไป
ก็แม้กระทั่งพรรคก้าวไกลยังชื่นชมเลยนะ
ใช่ครับอ่าแล้วก็ ก่อนโปรดเกล้าครม.ใหม่เนี่ยทั้งสองไม่ได้คุยตรงกันเรื่องการตัดตำแหน่งรองนายกนะฮะอันนี้เป็นฝั่งเส้นสุดท้ายครับ
อืม ครับ อ่านายก
แต่ท่านนายกออกมาขอโทษนะครับ
ขอโทษคุณปานปี
ครับ ครับก็บอกว่าเคารพในการตัดสินใจของท่านนะฮะ
อืม
คบกันมาหลายสิบปีครับเป็นเพื่อนกันลูกก็เป็นเพื่อนกันครับ
ครับ อืม
แล้วก็ส่วนตัวก็รักชอบกันดี
ครับ
นะครับแล้วก็บอกว่าถ้าผมทำให้พี่ไม่สบายใจเรื่องอะไรก็ขอโทษครับ
สุดท้ายก็ตั้งคุณมาริศใช่ไหม
ครับ
เสงี่ยมพงษ์ทูตปูที่อยู่ตั้งแต่คุณทักษิณเนี่ย
ครับ เป็นนายกสมัยแรกนะครับ
ตั้งแต่ข้าราชการเหล็กๆเนี่ย ตั้งแต่คุณทักษิณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนู่น
อ่า ครับก่อนก่อนเป็นนายกอีกนะฮะ
ก่อนเป็นนายก
อืม
และนายกพอเป็นนายกก็ตอนหลังเนี่ยขึ้นชั้นมาเป็นทูตในที่ต่างๆสมัยรัฐบาลของคุณปูยิ่งลักษณ์
ครับ ครับอืม
สองปู
สองปู
ครับทีนี้
ครับ
มาดู อาฟเตอร์ช็อก ที่รอถล่มมีเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับ ครับกลุ่มสสไม่พอใจการปรับครม.ฮะ
อ่า อืม
อันนี้เดี๋ยวต้องดูตอนประชุมสภาว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะครับอาจมีปัญหาในการดูแลพื้นที่ครับ
ครับ อืม อืม
ตอบแทนกลุ่มใกล้ชิดคนใกล้ตัวมากเกินไปหรือเปล่า
ครับ
ไม่ตอบโจทย์การทำงานเชิงรุกฮะ
อืม
แล้วก็ตอบแทนสองสอที่เคยทิ้งพรรคจนเกินควร
อันนี้ที่ผมบอกนะ
ใช่ครับคุณศิริยะกับคุณสมศักดิ์
ครับ
ฆ่าขุนพลที่เคยร่วมต่อสู้กันมานาน
อันนี้คุณชลน่าน
คุณหมอชลน่าน
ครับกับเจ๊แจนไง
แล้วก็ ใช่ใช่แล้วก็กลุ่มที่ไม่พอใจนายก
ครับ แล้วมีปมล้าวลึกของเพื่อไทยนะ
ครับ
ทั้งที่นี่สรุปให้ดูนะกลุ่มกทมไม่พอใจที่ไม่มีตัวแทนเป็นรัฐมนตรี
ครับ ใช่ครับ แต่จริงๆเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์นะครับ
แล้วก็เห็นบอกมีการเคลื่อนไหวลึกๆจนกระทั่งคุณอุ๊งอิ๊งต้องไปปรับ
ใช่ครับ ครับ
ทัพในกทมใช่ไหม
ใช่ครับ
และคุณปานปรีก็ทิ้งระเบิดถล่มเพื่อไทยเลยนะครับขณะที่เพื่อไทยเสื้อแดงกลุ่มเดิมเนี่ยไม่พอใจคุณหมอชลน่านที่ต้องหลุดโผไปเพราะถือว่าคุณหมอชลน่านสู้เพื่อพรรค
อืม ครับ ครับ ไม่พอใจ หลุดออกไป ใช่ครับ ครับ
เรื่องของคุณหมอชลน่านเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับพอปรับแล้วไม่พอใจแน่ๆ
ครับ ครับ
คุณหมอชลน่านนะก็โพสต์โพสต์ว่าไงนะ
ครับแนวคุณหมอชลน่านพลีชีพโดดเดี่ยวโดนกระทืบผู้คนหนีเข้าซอกหลืบหลบมุมไหน
อ่า ครับอ่า
พอผ่านพ้นผู้คนตะเกียกตะกาย
เอา
เหยียบย่ำแย่งเป็นใหญ่ไร้ยางอายครับอืมแรงเลย
ครับอ่า อ่าเลขาพรรคคู่ใจคุณหมอชลน่านตอนนั้นนะคุณประเสริฐจันทระรวงทองพูดถึงคุณหมอชลน่านว่าไงครับ
ครับ ครับ ครับท่านเป็นบุคลากรที่ทำประโยชน์ได้อีกหลายด้านครับเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ
อ่า อืม ครับ
กำลังใจท่านยังดีอยู่ครับและท่านไม่ได้ว่าอะไรท่านเข้าใจดีครับ
อ่าตัวแทนกทมที่บอกว่าไม่มีและทำให้เกิดความขัดแย้งมีข่าวว่าคุณอุ๊งอิ๊งไปปรับทัพ
ครับ ครับ
แล้วจะไม่ให้เจ๊แจนคุมเนี่ยและเกิดความระหองระแหงกันล่าสุดเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งโพสต์ภาพใน
ครับ
ไอจีใช่ไหม
ครับ ใช่ครับบอกว่ารักเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ป้าหน้าผมเต็มครับนะฮะมีแซวเล็กๆครับ
ไปเห็นภาพนั้น อ่ะ นะนั่นก็คือเรื่องที่
ครับ
อาฟเตอร์ช็อก ที่ผม และพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟคิดว่าจะจบแค่นี้ไหม
ไม่จบครับอืม
ไม่จบนะ รัฐมนตรีหลายคนเนี่ยบอกว่าเป็นนายกลอยๆรองนายกลอยๆกับรัฐมนตรีว่าการเอาอะไร
เอาว่าการดีกว่า
เอาว่าก่อนนะ
ครับ
ไม่ยอมเอารองนายกด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าได้ควบโอเค
ใช่ดิโคจะโอเคกว่า
นะครับ
นะครับแล้วก็คุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ครับสลับจากกระทรวงวัฒนธรรมไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวครับ
คุณ ครับ อ่ะสลับกับ
คุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศลแล้วก็มีคุณปานปรีพิธานุกรครับคนนี้ที่เดิมเนี่ยเป็นเป็นรองนายกควบรัฐมนตรีต่างต่างประเทศนะครับพอโผใหม่เนี่ยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศตำแหน่งเดียวท่านก็เลยลาออกนะครับอีกท่านหนึ่งคือคุณจักรพงษ์แสงมณีจากรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศไปเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกครับ
อ่า อืม อ่าครับ อ่า ครับ เมื่อก่อนเนี่ยพี่ก๊อฟรู้จักไหมว่าเขาเป็นหนึ่งในสามสิบสี่รัฐมนตรี
อืม
ผมไม่ค่อยได้ยินชื่อนะ
ไม่ค่อยได้ยิน ใช่ครับ
ผมถามข้าราชการกระทรวงต่างประเทศแบบถามตรงๆ
ครับ
กระทรวงนี้มีรัฐมนตรีช่วยด้วยเหรอ
อืม
ข้าราชการกระทรวงต่างประเทศหัวเราะ
<laughs> หรือหรือยังงงด้วยฮะท่านข้าราชการกระทรวงต่างประเทศ
หัวเราะหัวเราะหัวเราะคือไม่อยากพูดอ่ะ
ครับ
ทำไมเขาบอกว่าแบ่งเป็นรัฐมนตรีสายตรง
มากถึงสิบสี่คน
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ ครับทำไม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแค่สิบสี่คนอันนี้เฉพาะเพื่อไทย
เพื่อไทย
นะครับเพราะที่เหลือเป็นพรรคร่วมนะฮะ
พรรคร่วมนะ
อ่าอันนี้คือเพื่อไทยเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์สิบสี่คน
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะอีกคนนึงไม่อาจไม่ใช่สายตรงอ่ะ
สายตรง ครับ
แล้วก็ครม.ใหม่เศรษฐาสองเนี่ยเป็นโควต้าของกลุ่มบ้านใหญ่สี่คนมีใครบ้างครับ
ครับ ครับ ก็มีคุณเกรียงกันตินันซึ่งมีข่าวจะถูกปรับออกแต่สุดท้ายก็ยังเหนียวอยู่นะฮะเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
นะ เหนียวอยู่เพราะว่าเห็นบอกว่าเขาเอาไว้ใช้งานในเรื่องของนายกอบจใช่ไหม
อืมใช่ครับ
นายกอบจในภาคอีสาน
ใช่ครับ
นะเพราะว่าคุณเกรียงไม่ได้แค่คุมพื้นที่อุบลราชธานีอย่างเดียวแต่คุมพื้นที่อีสานใต้
ครับ อืมใช่ครับ
นะฮะ
อ่าแล้วก็มีคุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลนะฮะรัฐมนตรีวัฒนธรรมคนนี้ก็เป็นโควต้ากลุ่มบ้านใหญ่อีกกลุ่มหนึ่ง
ฮะ บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านบ้านไหน
เป็นบ้านแป้งมัน
บ้านแป้งมันนะ
นะครับอันนี้ก็โคราช
คุณแม่เนี่ยเป็นนายกอบจโคราช
ใช่ครับ
นะแต่ว่าคนที่น่าจะมีบารมีมากสุดคือคุณพ่อ
ครับคุณพ่อ
นะคุณพ่อเนี่ย
กำนันป้อนะครับ
ต้อง กำนันป้อไม่ใช่แค่มีบทบาทแค่โคราช
ใช่ครับ
เขาบอกข้ามฝั่งไปอุบล
อุบลด้วยนะครับ
และจังหวัดอื่นด้วยปราจีนก็มี
ใช่ครับ ปราจีน
มีโรงแป้งมันไงนะครับก็มีฐานเสียงเยอะ
<laughs> ครับ อ่า ครับคุณ
อ่าหมอหนุ่ยนะ
หมอหนุ่ยสุรพงษ์ปิยะโชตินะครับคนนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคม
อ่า ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มบ้านใหญ่จริงๆก็จะว่าไปก็อาจจะเป็นเครือข่ายเดียวกัน
เครือข่ายเดียวกันกับคุณสุดาวัน
ครับ
สุภกิจหวังสุภกิจโกศลนะ
ครับ
แล้วก็คุณจิราพรนะ
คุณจิราพรสินธุไพรนะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะตอนนี้นะตอนแรกดีลกันว่า
อ่าโทษครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกใช่ครับ ครับ
จะไปแทนคุณชัยยาพรหมา
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ที่รัฐมนตรีช่วยเกษตรแต่จับพลัดจับผลูผู้กองมนัสบอกว่าขอขอเหมาได้ไหมกระทรวงนี้
ครับ อืมขอเหมากระทรวงนี้อ่า
กระทรวงเกษตรเนี่ยพลังประชารัฐทั้งหมดเลยนะคือกระทรวงเกษตรเนี่ยแทนที่จะมีรัฐมนตรีช่วยสองคนจะได้สามคนนะ
ครับเป็นของพลังประชารัฐครับ ครับ อืม
ก็เหลือคนเดียว
เหลือแค่สองคนก็คือช่วยคนเดียว
นะรัฐมนตรีช่วยคนเดียว แต่กระทรวงอื่นเนี่ยมีเยอะไปดูโฉมหน้าทั้งหมดของครม.ใหม่สามสิบหกคนมีหลายตำแหน่งทีเดียวน่าจะสี่สิบกว่าตำแหน่งนะ
อ่า ครับ อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ ในทำเนียบ
ครับ
ก็คือนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะฮะ
ครับ รัฐมนตรีประจำสำนัก ครับ รองนายกถึงหกคน
หกคนนะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกอีกสามคนนะฮะ
สามคนเก้าคนรวมอยู่ทำเนียบสิบคน
ครับ สิบคน
นายกด้วยนะครับ
นะครับอืม
ไปดูครม.ตามกระทรวงต่างๆครับ
นี่ฮะ
กระทรวงกลาโหมมีคนเดียวนะ
ครับ ครับ
กระทรวงมหาดไทยนี่กี่คนนะ
สี่คน
สี่คนกระทรวงอุตสาหกรรมมีคนเดียว
ครับกระทรวงพมนะคนเดียวครับ
กระทรวง พมมีคนเดียวคุณท็อปวราวุฒินะ
นี่กระทรวงการคลังก็สี่คนครับ
สี่คนอันเนี้ยที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็กระทรวงเกษตรเหลือสองคน
อ่า
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาหนึ่งคนกระทรวงศึกษาธิการสองคนนี่นี่จริงๆหายไปทั้งคู่เลยนะ
ครับ ครับ ฮะพลตำรวจเอกเพิ่มพูนพอเห็นบ้าง
ครับ
แต่คุณสุรศักดิ์เนี่ยวันนั้นวันนั้นผมถามเอ๊ะ มีด้วยเหรอ
อืม อันนี้
พี่ พี่ก๊อฟได้ยินชื่อไหม
ไม่เคยได้ยินชื่อเลยอันนี้ต้องยอมรับต้องยอมรับนะครับอันนี้
ไม่ได้เนี่ยเพิ่งได้ยินเนี่ยเพิ่งได้ยินตรงเนี้ย อ่า
ครับกระทรวงคมนาคมสามคน
อ่า
นะครับกระทรวงการต่างประเทศนะครับ เหลือหนึ่งคน
ตอนนี้คนก็หนึ่งคนจากสองคนนะ
นะครับ กระทรวงสาธารณสุขนะฮะสองคน
ครับ
รัฐมนตรีว่าการเป็นคนใหม่นะครับกระทรวง
อ่าสองสอ
กระทรวงยุติธรรมหนึ่งคนคนเดิมคุณทวีสอดส่องนะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็กระทรวงพาณิชย์สามคน
เพิ่มมาหนึ่งคน
เดิมเดิมสองนะครับ
ครับ
แล้วก็กระทรวงแรงงานหนึ่งคนกระทรวงวัฒนธรรมก็เป็นคุณสุดาวรรณไปจากท่องเที่ยวนะครับกระทรวงอุดมศึกษาหนึ่งคนแล้วก็กระทรวงดิจิทัลนะครับ
ครับ ครับ อว ก็คนเดิม ก็คนเดิม